ไก่แจ้น้อยสร้อยกับเพชร รุ่งอรุณเบิกฟ้าคราวันใหม่นกกาไก่ออกหากินบินผกผัน เจ้าไก่แจ้สร้อยและเพชรทะเลาะกัน โก่งคอขันกึ่งก้องท้องนภา ด้วยต่างฝ่ายต้องการสร้างแดนเขตเกิดอาเพศให้ไก่แจ้แก้ปัญหา สร้อยร้องบอกตอกย้ำเจตนาลานของข้าใครอย่าคิดมาครอบครอง อ่ะ ตกลงจะเอาอันไหนอะ ฮะ ตกลงจะเอาอันไหน น้อยใจดีอาศัยอยู่ในบ้านดวงดาวบนฟากฟ้าแสนไกล ทุกคืนเทวดาน้อยจะเหาะเที่ยวแวะเยี่ยมเด็กๆที่บ้านค่ำคืนนี้ก็เช่นกัน เด็กๆทุกคนก็พอใจต่างพากันส่งรองเท้าสองข้างสองสีไปโรงเรียนด้วยความสุข และคืนนี้เด็กๆจะวางรองเท้าสีสันสวยงามไว้ที่หน้าต่าง รองเท้าคู่นี้เป็นของเทวดาน้อย รุ่งอรุณเบิกฟ้าคราวันใหม่นกกาไก่ออกหากินบินผกผัน เจ้าไก่แจ้สร้อยและเพชรทะเลาะกันโก่งคอขันกึ่งก้องท้องนภา ด้วยต่างฝ่ายต้องการสร้างแดนเขตเกิดอาเพศให้ไก่แจ้แก้ปัญหา สร้อยร้องบอกตอกย้ำเจตนาลานของข้าใครอย่าคิดมาครอบครอง